นี่มันสวยมากเลย แต่มันมีหรือเปล่าล่ะ
สำรวจ
ต้องหาเดี๋ยวหาไม้แง่เนาะ
ยุทธการสำรวจไข่มดแดงโอ
เดี๋ยวไปหาไม้ก่อนจ้ะ ไม้แง่ต่างหากก่อนจ้ะ
ดูรังสองรังใหญ่มาก
เอาแต่ลังใหญ่เนาะ โอ้ยเขาน่าสิถือไม้มานำเนาะคุณหมอเนาะ
ไม้สั้นไม้ยาวนี่
เออไม้แง่เอานะ
ยายต้องเข้ามาทางนี้ มาเดินทางนี้เออ
ทางเจ้าบะ ได้เหรอเนาะที่จริงอะเนาะ
โอ้โห รังสมบูรณ์มาก
เฮ็ดแนวใดฮะ
เห็นอันนี้แหละ
เดี๋ยว หาไม้ก่อน ให้เจ้าถือแบบนี้ปะเจ้าว่าจับกล้องเจ้าอีกเนาะ แย่เข้าไปเลยเนาะซะเนาะ
แย่เลยแย่ตูดมันเลย
เออตูดแล้วยันมา มันมีอยู่บ่ล่ะ
ลองดูสิ รังใหญ่มากเนาะ
มา เอา ใส่ล่ะ ใส่ล่ะไข่โอ้โห
มีไหม
มีโอ้โหคุณหมอ อือหือ โอ้โหเฮ็ดแนวใดฮะ
เห็นนี่แหละ
หาไม่นะคุณหมอน่ะ ยันมันเหี้ย
เดี๋ยวมันลงมาล่ะ
มาลบเจ้านะ มันลงมาแล้วนี่มันสิ วืบมัน
เอาเคาะเลย
เดี๋ยวเข้าไปอีกก่อน
ไข่
อันนี้มันยังบ่อันนั้นปานใดเลยเนาะ อีกอาทิตย์หนึ่งคือสิคักเนาะ
โอ้ ไข่หมด
แกรู้ไหมก่อน
อืม เยอะเนาะ
หลังเล็กก็หล่นละ
รังเล็กไหวไหม บ่มี
มีเนาะ
มีแต่หางใหญ่
หนักแล้วหนักแล้ว เดี๋ยวมันแตก
มันลกไม้เนาะมันลกต้นไม้น้อยๆเนาะ
เออดีเด้ไม่โดเฮามันอ่อนมัน อันนั้น